มูอัตติละห์คือใคร อ่ามูอัตติละห์คือใคร อ่าก็นี้ก็ลูกศิษย์ผมคนหนึ่งอ่าจากนครศรีธรรมราชคอมเมนต์คำถามกันเข้ามาว่ามูอัตติละห์คือใคร อ่าคนที่ ไม่ได้เรียนอูซูเนี่ย จะไปโยนมูอัตติละห์ไปทั่ว อ่าไปโยนให้อาชัยรอห์มาไปโยนให้คนนู้นมั่งโยนให้คนนี้มั่ง อ่าทางที่มูอัตติละห์เนี่ย อุลามะอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์แจ้งหมด กอดาริยะห์อย่างนี้ญะบาริยะห์อย่างนี้ฮุรุริยะห์อย่างนี้ อ่า มุซับมุชับบิฮะห์อย่างนี้มุญัสซิมะห์อย่างนี้ซาลับอย่างนี้คอลับอย่างนี้มุอัตติละห์อย่างนี้ ทุกอย่างจะถูกแจ้งอย่างละเอียดถี่ถ้วนชัดเจน แต่เมื่อไม่ได้เรียนล่ะ มั่วสมุดที่นั้น โยนมุอัตติละห์ไปให้คนไม่ใช่มุอัตติละห์โยนญะฮ์มียะห์ไม่ให้ไม่ใช่คนเป็นมุอ่าไม่ใช่ไม่ใช่คนญะฮ์มียะห์ เพราะไม่ยอมเรียน เขาพยายามเตือนพยายามบอกเรียนเรียนให้มันชัดก่อนนี่ แล้วค่อยพูดค่อยแม้ว่ากัน แต่ไม่ยอม เหมือนไม่ทันจะเข้าใจชิริกนั่นแหละก็ไปแจกมั่วชิริก อ่าปะตนไม่สบายอ่าไปมามาเรียกโต๊ะใบมาอ่านยาซีนทำน้ำชิริกนั่นอ่าดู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 มัน นี่แหละครับ เรียนเถอะครับ และเรียนก็ต้องเรียนกับครูนะเรียนกับโต๊ะครูไม่ใช่เรียนกับโต๊ะคอม ต้องมีการตะลักกีเราฟังชัดนี่โต๊ะครูอธิบายอิบารัตนี่ ไม่ใช่มาเจอเองอ่านเองไม่เอาแบบนี้ไม่เอา ฮะ ผมพูดประจำไม่เอาแบบนั้น ทีนี้คำว่ามุอัตติละห์ หมายถึงกลุ่มที่ปฏิเสธคุณสมบัติของอัลลอฮ์นั่นก็เรียกว่ามุอัตติละห์ ถ้าว่าอาชัยรอห์มีไหมที่ปฏิเสธซิฟัตอัลลอฮ์ไม่มี เลยอาชัยรอห์ไม่ใช่มุอัตติละห์ล้านเปอร์เซ็นต์ อ่าแต่ก็ถูกถูกเขาโยนบางคนโยนให้นะแต่บางคนก็ไม่ได้โยน อ่า เลยคนที่จะโยนเพื่อนมุอัตติละห์เรียนให้ชัด ผมเตือนประจำนะครับพี่น้องวิชาอุซูลนี้ถ้าท่านไม่ได้ผ่านครูที่เขาชำนาญ ท่านจะเข้าใจยาก อ่า แต่ถ้าท่านผ่านครูครูเขาก็ตะลักกีมานั้นนะต่อท่านจะเรียนเข้าใจ ขนาดวิชาฟิกเราอ่านเองเรายังสารมึนเลยยังมึนนั่น ฮะ นับภาษาอะไรอุซูลเรียนเอง ผมต่อให้คุณอ่านเองหมดหนังสืออุซูลหนึ่งคันรถแท็กเลอร์คุณไม่สามารถเข้าใจได้ อ่าตรงเลยคำพูดที่อุลามะว่า ลาลามุรับบีมาอารัฟตุรับบี เป็นจริงเป๊ะ ลาลามุรับบีถ้าไม่มีครูผู้ชี้นำ คอยอธิบายคอยชี้แจง มาอารัฟตุรับบีมานี่ตกจาวับลาชารติยะนะ ฉันย่อมไม่รู้จักพระเจ้าของฉัน แค่เอ่ยแต่ปากและอัลลอฮ์เท่านั้นแหละ เหมือนฝรั่งตกใจโอ้ my god แบบนั้นแหละ แต่ไม่ได้รู้จักพระเจ้าของเขาเลย อ่าสาเหตุรู้ได้ไงว่าเขาไม่รู้จักถ้าเขารู้จักพระเจ้าของเขา เขาจะให้คุณสมบัติมัคลุกกับพระเจ้าของเขาได้ยังไง อ่านั่นบ่งบอกชัดเจนว่าอ๋อยังไม่รู้จักพระเจ้า อ่า เหมือนคนไม่รู้จักไส้เดือน ฮะ ไปให้คุณสมบัติที่ไม่ใช่เป็นไส้เดือน เราจะเชื่อว่าคนนั้นรู้จักไส้เดือน เราไม่เชื่อ เช่นเดียวกัน อ้างรู้จักอัลลอฮ์แต่ไปให้คุณสมบัติมัคลุกให้กับอัลลอฮ์คุณเชื่อลงว่าคนคนนั้นรู้จักอัลลอฮ์ เราเชื่อไม่ลง ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน นี่คือความจริงนะครับ แต่อย่าเอานิสัยเสีย ค่าของคนอยู่ที่คนของใคร คนแบบนี้ละนะตุลลอฮ์อย่ามาใช้นะครับอย่ามาเอานะครับ อย่ามาใช้เด็ดขาดคำนี้ อ่า คนมีบุญคุณคนดีกับเราพี่น้องเราเราช่วยในสถานะในความเป็นพี่น้อง ตอบแทนในสถาในสถานะคนมีบุญคุณ แต่คุณจะมาพลิกฮุกม ทำให้ฮุกมเสียเพราะคนมีบุญคุณคุณอย่าแลก พลิกฮุกม กดฮุกมให้ต่ำยกฮุกมให้สูงเพื่อคนที่เป็นเครือญาติคุณคุณก็อย่าทำฮุกมมาอย่างไรก็ต้องเป็นอย่างนั้น เรื่องเรื่องบุญคุณเรื่องความเป็นพี่ความเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ศาสนาต้องเป็นศาสนา เข้าใจนะครับ อ่า อย่ามาเอาศาสนามาตอบแทนเป็นบุญคุณนะอย่านะมาคนละเรื่องกัน ฮะ นี่มันยุคสมัยนี้มันเป็นกันอย่างนี้นี่ อ่า ถ้าเกิดว่าศาสนาเนี่ย ตอบแทนด้วยบุญคุณได้นบีก็ต้องทำเป็นตัวอย่างซอฮาบะห์ก็ต้องทำเป็นตัวอย่างอุลามะมุจตะฮิดก็ต้องทำเป็นตัวอย่างอุลามะตัรญะห์ก็ต้องทำเป็นตัวอย่าง แต่นี่นบีนี่ตระกูลใหญ่ อาหรับแล้วก็กุเรช อ่า แต่ตำแหน่งบิลาล ได้กับไซดีนาบิลาลเป็นรอบะห์ ทำไมไม่ตั้งคนอื่นน่ะ ลูกหลานนบีเยอะแยะนบีไม่ใช่คนประเภทที่ตะอัสซุบเกาเมีย เข้าใจนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้ พยายามลบล้างฮุกกลมที่นบีวางไว้อุลามะที่วางไว้ เช่นเดียวกัน บรรดาโต๊ะครูปอเนาะที่อาเลมอย่างมากมายเป็นวะลียุลลอฮ์มีการามะที่เห็นกับตา สอนลูกศิษย์จนอาเลมมากมาย เคยฟัตวาฮุกมเคยวุศยัตนู่นนี่นั่น สมัยปัจจุบันในบางครั้งลูกศิษย์ของท่านพยายามจะลบล้างการฟัตวาของท่าน เอียงเอ็นไปทางคนไม่สังกัดมัซฮับ ทางที่ลูกศิษย์ของท่านรู้ดีว่าท่านอาเลมกว่าคนที่มันคล้อยตามนั้นด้วยซ้ำ แต่ที่คล้อย น้ำไหลมันย้อยตามเงินดอลลาร์ ก็เลยคล้อยตาม แต่เราขอปกป้องจากอัลลอฮ์อย่าให้น้ำลายย้อยตามเงินดอลลาร์ มีเท่าไหนใช้เท่านั้น จะไม่เอาเงินฮารามมาปะปนเกี่ยวกับศาสนาเด็ดขาด จะไม่ให้ของที่ไม่ฮาลาลเข้าปากเด็ดขาด ของซุบฮาต มันทำลายความจำ ถ้าของฮารามมันทำให้ตับบอดเลยแหละ ฉะนั้นอย่าไปกินเด็ดขาดของฮาราม อ่า บางคนถามว่าเออบาบมะมีดูอาอะไรให้จำแม่นให้จำเยอะ ดูอาก็ดูอาไปแล้วพี่น้อง แต่การปฏิบัติตัวของเราเนี่ยสำคัญกว่าดูอาซะอีก ดูอานะแค่ส่วนหนึ่งหรอก แต่สิ่งที่เป็นไป มันเป็นไปตามที่เราทำดูอาแค่จะบ่งบอกว่าเรานี้เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ผู้ที่ไม่มีความสามารถเลยขอกับพระองค์ แต่ดูอาจะสำเร็จก็ต่อเมื่อเราปฏิบัติตัวตามดูอา เข้าใจนะ อ่า ไม่ใช่ดูอาอีกดูอาแบบนี้แต่ทำอีกแบบนึงและจะสำเร็จได้ยังไง ยาอัลลอฮ์เราขอดุอาอ่า โปรดประทานความจำอันมากมายให้แก่เราด้วยเถิด ให้เราจำแม่นเถิดให้เราจำมากเถิด แต่ของฮาลาลอ่ะของฮาลาลไม่ค่อยได้กินกินของฮารอมเยอะๆแล้วมันจะจำแม่นได้ยังไงทีนี้ นี่คือความจริงนะครับ ต่อเราจะจะดูอาเป็นภาษาอาหรับก็ตามแต่ถ้าเราปฏิบัติตัวเละเทะมันจะไม่ได้ อัลลอฮุมมะซิดนีอิลมากะซีรอนมุนาฟะอันวะซักกิรนีมานะซีตุยาซัลจลาลวัลอิกรอมโอ้ดูอาดิบดี ให้อัลลอฮ์ประทานความรู้ให้มาก และให้เราเนี้ย อ่า ให้พระองค์เพิ่มความจำ อ่ากับสิ่งที่เราลืมให้จำกลับมาหมดนี่ดูอาดี แต่นั้นนะกินไม่เลือกฮาลาลฮารามกินหมดแล้วมันจะมันจะจำได้ยังไงทีนี้ เราอย่าลืมว่าอิหม่ามชาฟีอีเนี่ย เคยตัดพ้อกับวากิ ด้วยสาเหตุอยู่มาวันหนึ่ง จากปกติท่านเวลาดูกิตาบเนี่ยท่านต้องปิดข้างหนึ่งดูแค่หน้าหนึ่งอีกหน้าหนึ่งต้องปิด เพราะถ้าเปิดทั้งสองหน้าเนี่ย มันจะตีกัน เพราะอิหม่ามชาฟีอีนี่เป็นคนพิเศษตรงที่ว่า อิบารัตไหนกิตาบเล่มไหนบรรทัดไหนหน้าไหนผ่านตาแกทีเดียวพอ จะจำทันทีไม่ต้องทวนแล้ว เป็นอัจฉริยะบุคคล แต่อยู่มาวันหนึ่ง ท่องแล้วไม่จำแปลก ทวนแล้วยังไม่จำอีกแปลกมากก็เลยไปหาวาเกะวาเกะก็ครูแกคนหนึ่งในบรรดาครูของท่านหลายๆคน อ่าอิหม่ามมาลิกก็ครูคนหนึ่งแกเหมือนกันอ่าวาเกะก็คนหนึ่งเหมือนกัน ที่ในกิตาบว่าซาไกตุอิลัลวากิอีฉันก็เลยปรารภ กับวาเกะ ว่าทำไมเมื่อคืนนั้นน่ะฉันพยายามท่องไม่จำเลยทวนแล้วยังไม่จำที่ยังไม่จำอีก วาเกะก็เลยพูดว่าบิอันนัลอิลมะนูรุลลอฮ์วะนูรุลลอฮ์ลายุฮดาลิอาซี อิหม่ามชาฟิอีก็เลยนิ่งพินิจพิจารณาเอ๊ะเราทำผิดอะไรนี่ อ่าวาเกะเนี่ย กล่าวว่า อุปมาอุปไมยความรู้นั่นนะดุจประดังรัศมี อ่ารัศมีที่อัลลอฮ์สร้างให้กับเรา ถ้าเราแปลตรงตัวรัศมีของอัลลอฮ์ก็คือรัศมีที่อัลลอฮ์สร้าง อ่าในกอลบุนของเราในหัวใจของเรา วานูรุลลอฮ์และรัศมีของอัลลอฮ์นะ ลายุฮดาลิอาซี อัลลอฮ์จะไม่ให้ฮิดายัตกับคนที่ทำบาป อิหม่ามชาฟิอีก็เลยนึกเอ๊ะก็ทำผิดอะไรวะ นึกนึกนึกไม่ออก วาเกะก็เลยว่านึกให้ดีสิมันต้องมีถ้าไม่มี เรื่องอะไรเจ้าจะจำไม่ได้ล่ะ เรื่องอะไรเจ้าดูตำราจะจำไม่ได้ล่ะเจ้าคนหัวดีนี่ พอนึกไปนึกมาถึงบางอ้อ อ่าถึงบางอ้อยังไงครับ ตอนเย็นเมื่อวาน อิหม่ามชาฟิอีเดินผ่านตลาดนัดไม่ใช่กลางตลาดนะ แค่เดินผ่านข้างนอกนี่ จังหวะเดียวกันมีผู้หญิงคนหนึ่ง รีบจะไปตลาดนัดลมก็พัดแรง ทีนี้ทำให้ ผ้ายาวผ้าจาลาเบียของผู้หญิงนั่นน่ะ ถูกลมพัดเห็นน่อง เมื่อเห็นน่องอิหม่ามชาฟิอีเห็นตะลึง ความขาวความเนียนของนางอ่ะผิวอ่ะผิวที่น่องอ่ะ อ่ะ ตะลึงดูตะลึงเลย ทีนี้ อิหม่ามชาฟิอีก็เดินไปไปก็ไม่ได้เข้าไปจีบอะไรไหมก็เดินไปไปข้างหน้า ก็เลยบอกว่าแกเออจำได้แล้วเมื่อวานนั้นนะแกไม่ได้เจตนาจะดูนะ อ่าแต่ด้วยความพลั้งเผลอก็ไปดูจนได้ วาเกะก็เลยว่านั่นแหละ นั่นแหละสาเหตุ ทีนั้นอิหม่ามชาฟิอีเตาบัตเลย พอเตาบัตตรงนั้นกลับไปเปิดหนังสือ อัตโนมัติเหมือนเดิมผ่านตาจำทันทีตามใจเปิดหน้าไหนจำทันที เลยคำเตือนของวาเกะที่ว่าบิอันนัลอิลมานูรุลลอฮ์วะนูรุลลอฮ์ลายุฮดาลิอาซีนี่เป๊ะจริงๆทางที่ไม่ใช่หะดีษนะนั่นคำพูดอุลามะนะ อ่า แต่มันก็เป็นความจริงนะครับ ฉะนั้นเราต้องการความจำเราก็ต้องเลือกกินอาหาร เราต้องการความรู้ที่ชัดเจนเราก็ต้องเลือกครูที่ชัดเจนเราต้องการแนวทางอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เราก็ต้องเรียนกับครูที่มีมะริฟะห์ นี่คือความจริงนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการมาริฟะห์เรียนกับใครก็ได้มโนโมเมยังไงก็ได้ แต่เราไม่เอาแล้วแบบนั้นศาสนาเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ฮุกกลมของอิสลามชัดเปรี้ยทุกเรื่อง เราก็ต้องการความชัดเจน ต่อเราเรียนน้อยน้อยที่เราเรียนนั่นแหละเราต้องการความชัดเจนเข้าใจนะ